โจทย์ข้อนี้ถ้ารู้เทคนิคเทพๆต่อไปนี้ จากของยากกลายเป็นแจกคะแนนง่ายๆเลยครับ เก็งโจทย์ออกคณิตประยุกต์1และ2นะครับข้อที่3 2วันนี้ถึงคิวข้อจำนวนเชิงซ้อนนะครับข้อนี้นี่เป็นข้อสอบเก่านะครับ A-NET 52นะครับซึ่งมีสิทธิ์มาออกได้อีกนะครับเพราะว่าข้อนี้วัดกึ่นหลายๆคนเลยนะครับเขาบอกว่าให้ z เนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับที่สอดคล้องเนี่ยกับสมการต่อไปนี้ก็คือ z กำลัง2บวก z บวก1เท่ากับ0โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้ว 2z กำลัง3บวก z กำลัง2บวก z บวก3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ต้องการอยากรู้ตรงนี้ใช่ปะพี่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ 99.99% จะต้องไปมุ่งหาค่า z ถูกปะพอหาค่า z เสร็จแล้วเอาไปแทนในนี้ซิซึ่งเป็นไงครับนาน นานแน่นอนนะครับถึงแม้จะออกมาเป็นจำนวนเชิงซ้อนติด i แน่ๆนะครับแต่พอแทนในนี้แม่งก็นานอยู่ดีนะครับฉะนั้นเทคนิคของพี่ที่จะบอกพวกเราคืออะไรครับในเมื่อโจทย์ให้ตัวนี้มาใช่ปะเราต้องการหาตัวนี้พี่เขียนตรงนี้ก่อนนะพี่เขียนสีเขียวก่อนสีเขียวเนี่ยก็คือ2ถูกไหมครับ2แล้วก็ z กำลัง3ใช่ไหมครับบวก z กำลัง2บวก z และบวก3โจทย์ต้องการหาตรงนี้ใช่ไหมฉะนั้นเทคนิคของพี่คือพยายามเขียนในสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนก็คือ z กำลัง2บวก z บวก1อ่ะพี่เขียนก่อน เฮ้ยมันมี z กำลัง2นะเว้ยแล้วก็บวก z แล้วก็บวก1จริงไม่จริงอ่ะทีนี้ทุกคนครับถ้าพี่เขียนแค่นี้พี่ถามหน่อยฝั่งขวามันจะเท่ากับฝั่งซ้ายปะไม่เท่าฉะนั้นพี่ต้องพยายามทำให้มันเท่ากับฝั่งซ้ายแล้วก็มาดูซิว่ามันขาดตัวอะไรบ้างวะมันขาดไอ้เจ้ากำลัง3แสดงว่าพี่เนี่ยก็จะเอา 2z คูณเข้าไปเพราะว่าถ้าพี่เอา 2z คูณเข้าไป 2z คูณ z กำลัง2จะกลายเป็น 2z กำลัง3ถูกปะอ่ะทีนี้เวลาคูณต้องคูณแจกเข้าไปด้วยอีกตัวหนึ่งด้วยพูดง่ายๆคือคูณแจกทุกตัวในวงเล็บ 2z คูณ z จะกลายเป็น 2z กำลัง2แต่ฝั่งนี้มันมีแค่ z กำลัง2เดียวพี่ก็ลบมันออกครับ ลบ z กำลัง2ออกถูกไหมครับทีนี้ถ้าพี่คูณแจกเข้าไปอีกมันเป็น 2z คูณ1เป็น 2z ซึ่งฝั่งนี้มี z ตัวเดียวพี่ก็ลบ z อีกตัวหนึ่งออกอีกใช่ไหมครับอ่ะหมดหรือยังหมดแล้วแล้วมันขาดอะไรเนี่ยทุกคนครับมันขาด3พี่ก็บวกเพิ่มเป็น3เขียน3ไปนี่ ถ้าพี่เขียนแบบนี้สังเกตต่อให้เราคูณแจกเข้าไปแล้วรวมเทอมเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นตรงนี้อยู่ดีถูกไหมครับทีนี้ข้อสังเกตต่อมาคือไอ้เจ้า z กำลัง2บวก z บวก1มันคือเท่าไหร่เนี่ยมันคือ0ทุกคนจ๋าแทนค่ามันด้วย0ไปเลยก็เป็น 2z คูณกับ0ลบ z กำลัง2ลบ z แล้วบวก3ทุกคนจ๋าแล้ว 2z คูณ0แม่งเวลา0อยู่ดีฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราเหลือคืออะไรครับเหลือลบ z กำลัง2ลบ z และบวก3เฮ้ยพี่ก็ใช้เทคนิคเดิมครับเขียนตัวที่โจทย์บอกมาคือตัวสีเหลืองนะครับพี่ก็จัดการดึงลบออกมาเลย ก็เป็น z กำลัง2บวก z ใช่ไหมครับ แล้วพี่ต้องการเขียนให้มันมีเป็นบวก 3 งั้น แต่ต้องการให้มันเป็น 1 พี่เขียนในวงเล็บเป็น 1 นั่นแหละ ซึ่งถ้าพี่เขียนแบบนี้เอาลบคูณแจกเข้าไปลบคูณ 1 จะกลายเป็นลบ 1 ซึ่งมันกลายเป็น 3 ป่ะ ไม่ใช่ แล้วขาดอะไรถึงจะกลายเป็น 3 ครับ ขาด 4 พี่บวก 4 เติมเข้าไปด้วยครับ เนี่ยสังเกตแบบนี้ทุกคนจ๋าถ้าเราคูณแจกเข้าไปลบ1เนี่ยไปคูณกับลบคูณ1เป็นลบ1บวกกับ4เป็นบวก3ป่ะใช่งั้นพี่เขียนอย่างนี้ผิดป่ะไม่ผิดแล้วพี่เขียนอย่างนี้เพื่ออะไรครับเพื่อจะแทนตัวที่มันแทนด้วยสีเหลืองนี่ไงใช่ไหมทุกคนครับเพราะมันคือ0ทุกคนงั้นมันก็คือ0ทุกคนจ๋ามันคือ0ไอ้ตัวเนี้ยไอ้สีเหลือง yellow เนี่ยทุกคนครับนะครับไม่ไปต่อแล้วมุกมีแค่นี้ลบ0ลบ0ก็คือ0บวกกับ4ไปเลยครับพูดเป็น4ก็คือเกรดที่เราได้เทอมนี้นั่นเองใครดูคลิปนี้ขอได้เกรด4ทุกคนถ้าใครยอมรับคำอวยพรของพี่พิมพ์มาว่าสาธุโอเคไหมครับเทคนิคง่ายไหมง่ายขอให้ทุกคนคะแนนปังๆเฮงๆแล้วสมหวังในคณะและมหาลัยที่ตัวเองต้องการถ้ารับคำอวยพรพิมพ์สาธุมาและเจอกันคลิปหน้าครับ